เรียกแกะดำก็ชิวๆมันก็แค่ขำๆได้มอนสตาร์เป็นได้ดังฝันแค่เริ่มต้นเท่านั้นฟ้าไม่ไกล
Welcome to the M Star, M Star. Welcome to the M Star, M Star. แกะดำจะมารวมกันแกะดาวให้สุขสกาวพลางพลาวทั่วนภา Welcome to the Diamond, Diamond Star. ดาว
สู่ในชีวิตผมได้ยังไง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องเปียจริงๆนะครับ เพราะเธอน่ะเป็นคน รู้จักเอ็มตาแล้วก็ทำเอาเอ็มตาเนี่ยเข้ามาสู่ครอบครัวนะครับ แต่ถามว่าผมเองเป็นคนเปิดใจตั้งแต่แรกเลยไหมแน่นอนครับมันเหมือนกับใครหลายคนนั่นแหละนะครับ ที่ไม่ไม่เคยที่จะเปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ เป็นคนที่ออกจากแนวรังเกียจธุรกิจประเภทนี้ด้วยซ้ำไปเพราะเราเคยเห็นเป็นภาพจำเดิมๆที่เราเคยเห็นว่าคนต้องไปตื้อคนต้องไปง้อคนต้องไปขายของนะครับและความสำเร็จประเภทนี้ผมก็มองว่ามันเป็นความสำเร็จที่ไม่ยั่งยืนสำหรับตัวผมเองนะครับนั่นแหละก็เลยปิดใจมาตลอดนะครับตอนน้องเปียเข้ามาสู่ครอบครัวผมก็มองว่าอย่านะก็คืออย่ามาแตะต้องลูกน้องเรานะอย่ามาชวนนะอย่ามาทำนะรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่น้องเปียก็จบครูเนาะผมก็จบวิศวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเหมาะกับเรามากกับการทำธุรกิจประเภทนี้กลับบ้านมาก็ทะเลาะกันตลอดเลยแต่ต้องขอขอบคุณเธอจริงๆตรงที่ว่าเธอเป็นคนที่ พอเขารู้ว่ามันจะได้อะไรแล้วเขาก็ยืนหยัดที่จะทำนะครับ พิสูจน์ให้เราเห็นว่าธุรกิจเนี้ยมันดีกับไม่ใช่เพราะตัวเธอมันดีแค่เพราะทั้งตัวเราด้วยและครอบครัวเราในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยเธอก็ มุ่งมั่นที่จะทำนะครับ บ้านมาก็แทบจะร้องไห้ทุกวันเพราะทะเลาะกันทุกวันเลยนะครับนั่นแหละก็จนจนมาถึงวันหนึ่งที่มันมีความสำเร็จขึ้นมาเห็นก็คือไปประเทศสิงคโปร์นี่แหละนะครับตอนนั้นก็เราก็เปิดใจเข้ามาศึกษานะครับ เข้ามาศึกษาแล้วก็พอเข้าไปเจอคุณหมอเจอรอบประชุมเจอคุณหมอเจอผู้คนมากมายแต่ถามว่าเราเชื่อตั้งแต่แรกไหมมันก็แค่แง้มๆใจว่าเฮ้ยเราศึกษาเอ้ยเราต้องมาศึกษาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับจนมันค่อยๆเชื่อค่อยๆเชื่อระดับความเชื่อค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ จนเกิดสู่ความมั่นใจจากจากที่ลงมือทำด้วยกันปุ๊บก็ได้ไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันอีกนะครับหลังจากนั้นมาผมก็ตัดสินใจลาออกจากอาชีพวิศวกรนะครับ อ่าเพราะว่าเอ็มตาผมมองว่ามันเป็นเป็นอาชีพที่มันส่งต่อให้กับลูกกับหลานเราได้มันเป็นอนาคตของเรานะครับนี่แหละนะครับ ก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจด้วยนะครับนักธุรกิจระดับ Sapphire Star ครับหมอนิดนพรัตน์พี่โอประวัติตุลแก้วด้วยครับนะครับ อ่าวันนี้นะครับจะมาพูดถึงว่าเหตุที่ชัดผลที่ใช่นะครับแต่ก่อนจะไปพูดถึงเหตุที่ชัดผลที่ใช่นะครับ อ่านะครับก็ขอนะครับ แสดงความยินดีกับนักธุรกิจที่ผ่านงานแคมป์นะครับ มันเยอะจริงๆนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบนะมันสุดยอดนะแล้วแต่ละคนที่พิชิตได้อะครับเขาก็ต้องต่อสู้กับกับอุปสรรคส่วนตัวของเขาเองเหมือนกันนะครับวันนี้ผมบอกว่ามันต้องแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยครับผู้นำแต่ละคนที่ผ่านทริปนี้ผ่านงานนี้นะครับ และอีกท่านอีกงานหนึ่งก็คือเข็มความสำเร็จนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่นั่นแหละนะครับเป็น แบบอย่างของความสำเร็จที่ทำให้เราเห็นว่า มันทำได้มันพิชิตได้เพียงแค่เราต้องมี ในตัวเราเองอ่ะมันต้องมีแรงที่เราจะต้องอยากชนะนะครับแรงกระตุ้นที่มากพอที่มันจะผลักเราไปข้างหน้านะครับงานแคมป์ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่เราต้องชนะตัวเองแหละแต่การ moving เข็มนะครับมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแหละนะครับเป็นพลังต้องใช้พลังเยอะขึ้นนะครับต้องใช้ความมุมานะความพยายามมากขึ้นนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มีนักกิจนะครับ ที่ New Pin อ่ะหลายรหัสเลยนะครับต้นคุณนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรหัสหนึ่งนะครับที่พี่แพลตินัม คิว สอง นะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับพี่สุวัสด์ด้วยนะกับคุณพึ่งด้วยนะครับ อ่านะครับ เขาบอกว่าการที่เราไม่ต้องวางแผนอะไรเลยอะครับมันคือการวางแผนไปสู่ความล้มเหลวที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ จริงไหมครับ จริงนะใช่ไหมเพราะว่าการที่เราไม่ต้องวางแผนอะไรเลยอะนะครับเราอยู่แบบสบายๆของเราอะบางครั้งอะมันก็มีนะคำพูดที่เวลาเราไปแนะนำใครไปบอกใครอะเราก็บอกว่าอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วแม้กระทั่งตัวเราเองอะบางคนอะเราก็ยังมีคำตอบแบบนี้เลยว่าเฮ้ยเราก็อยู่ของเราดีๆอยู่แล้วอะทำไมเราต้องทำโน่นเพิ่มทำนี่เพิ่มด้วยอะนะครับอันนี้แหละนะครับบางทีอะเราไม่เห็นปลายทางของเราแล้วเราก็ไม่ได้วางแผนให้กับชีวิตของเราผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนเราตอนเราได้อาชีพเป็นวิศวกรแล้วเราก็คิดว่ามันมันเป็นอาชีพที่สุดยอดแล้วอ่ะมันจบแล้วการวางแผนชีวิตเราไม่ต้องทำอะไรมากแล้วมาแล้วเราแค่เดินตามเวของมันไปเดินตามทางของมันไปอ่ะมันก็โอเคแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่พอเรามาอยู่ในธุรกิจเอ็มตาครับธุรกิจเอ็มตาทำให้เรา ไต่ตองชีวิตมากขึ้นนะครับ เขาเรียกไม่ประมาทในชีวิตให้เรามองเป้าหมายที่ชัดเจนของเรามากขึ้นแล้วก็ลองลองคำนวณดูแล้วผลลัพธ์ของเราในในอนาคตอะว่ามันมันคือผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆไหมแล้วสิ่งที่เราทำอยู่มันจะให้ผลลัพธ์กับเราจริงไหมนะครับ อ่านะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากเป็นผลมาจากเหตุในอดีต นะครับคืออะไรครับมันคือ วันนี้ที่เราเป็นอยู่ไม่ว่าเรากำลังเป็นอะไรอยู่ก็ตามนะครับไม่ว่าเราจะสำเร็จหรือว่าเราล้มเหลวแต่มันเป็นผลของอะไรครับเป็นผลของเหตุก็คือการกระทำของเราในอดีตนั่นเองนะครับ บอกว่าผลที่เกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุที่ดีนะครับ เพราะว่าผลที่ดีครับเกิดจากเหตุที่ดีครับผลที่ไม่ดีครับมันเกิดจากครับเกิดจากเหตุที่ไม่ดี นะครับในเมื่อเราทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันก็ให้ผลกับเราที่ไม่ดีแต่ถ้าเราทำทำสิ่งที่ดีครับวางแผนที่ดีครับมันก็ให้ผลที่ดีนั่นเองนะครับผลที่ถูกต้องครับเกิดจากเหตุ ที่ถูกต้องนะครับ ผลที่ไม่ถูกต้องก็เกิดจากเหตุที่ไม่ถูกต้องนะครับก็บอกว่า ผลที่ ไม่ใช่อ่ะครับมันเกิดจากครับมันเกิดจากเหตุที่ไม่ชัด มันเกิดจากการที่เราไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันชัดมันก็เลยเกิดผลที่มันไม่ใช่ ผลที่เราไม่ต้องการ นะครับมันเกิดขึ้นจากนี่แหละเราไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะครับ บอกอะบางทีอะอาจถึงเวลาแล้ว นะครับ ที่เราจะต้องมาทบทวนมายอมรับความจริงครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นผลของเราเอง นะครับ แล้วทำไมอ่ะนะครับ ทำไมสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้น ทำไมเราถึงต้องทำงานหนัก ทำไมเราถึงต้องทำอะไร นะครับ วันแต่ละวันน่ะ ถามว่าแต่ละคนทำงานอ่ะ งานสบายไหมครับ ไปเช้าเย็นกลับ ตอกบัตรเซ็นชื่อ เข้าแปดโมง แต่ตื่นกี่โมงครับ บางคนต้องตื่นตีห้า อยู่กรุงเทพเนี่ยโหตื่นเช้ามากๆ กว่าจะไปถึงที่ทำงาน ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานนะครับ บางคนก็ไปทำงานในโรงงานนะครับ จนนะครับ จนถึงสี่โมงเย็น ห้าโมงเย็น เลิกงาน กลับบ้านกว่าจะถึงบ้าน คิดดูนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคนเราเขาบอกว่ามันเท่ากันหมดเลย แต่แต่ละคนครับ ใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เหมือนกัน ลองกลับมาถามตัวเองว่าเราทำไมเราต้องทำงานหนักอะครับ ในชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ ครับ เขาบอกว่ามี มี มีพี่คนหนึ่งเนี่ย มาเล่าให้ฟังนะ เขาบอกว่าในชีวิตของเขาเนี่ย เขาเริ่มต้นจากพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ ไต่เต้าครับ ขยันมุ่งมั่น เริ่มเป็นหัวหน้างาน เริ่มเป็นผู้จัดการแผนก เป็นผู้จัดการฝ่ายนะครับ จนถึงเป็นผู้บริหาร เริ่มไปเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ เขาขยันนะครับ เขามุ่งมั่น เขาแลกว่ากับการที่ บางทีตอนแรกๆเขาเป็นระดับปฏิบัติการอ่ะ เขาก็มีแนวคิดกับการระดับปฏิบัติการกับกลุ่มเพื่อนๆของเขา เขารักกัน เขาทำงานแบบชิลๆสบายๆ แต่พอเขามุ่งมั่นพอไปอยู่ระดับหัวหน้างาน มุมมองความคิดมันก็เปลี่ยนไป เขาต้องดูแลผู้คนกับเพื่อนที่เคยสนิทกันที่เคยเล่นกัน มันกลายว่าเขาต้องใช้กฎในการมาบังคับเพื่อน ในการคุมเพื่อน ในการดูแลเพื่อน ในการดูแลพวกพ้อง กลับกลายเป็นว่ากลุ่มสังคมของเพื่อนๆก็เริ่มห่างไป สิ่งที่ได้มา มันก็ต้องแลกมีบางส่วนที่มันต้องเสียสูญเสียไป เขาโตเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น สิ่งที่เขาแลกเขาคิดว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะเจอความสวยงาม มันเหมือนเขาบอกว่ามันเปรียบเทียบกับการปีนขึ้นตึกอ่ะ บนยอดตึกอ่ะเขามองว่าเขาปีนขึ้นไปแล้วเขาจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เขาจะมีทุกอย่างพร้อมอยู่บนยอดตึก แต่มันไม่ใช่ ในวันที่เขาทำงานจนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่จนจบวันที่วันที่เขาเกษียณ เขากลับไม่เหลืออะไรเลยครับ แต่เขาวาดฝันไว้คือวันที่เขาเกษียณเขาต้องมีอะไรครับ เขาต้องได้กีบมีเงินเกษียณ มีเงินท่องเที่ยว ได้ไปเที่ยวโน่นได้เที่ยวนี่ ได้มีเวลากลับคืนมาให้ลูกให้เมียให้อะไร แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันแทบไม่เหลืออะไรให้เขาได้มาดูแลในวันที่เขาเกษียณเลย ทุกอย่างในชีวิตของเขาหมดไปพร้อมกับวันเกษียณเลย วันเกษียณมันคือมีมีแต่ความว่างเปล่า เพื่อนพี่น้องอะไรแทบจะไม่เหลือเลย ความเชื่อถือความน่านับถือในในตำแหน่งหน้าที่การงานหายไปกับ วันเกษียณหมดเลย กลับมาเงียบเหงา อยู่บ้านคนเดียว จะเที่ยวก็ไม่กล้าเที่ยว เพราะว่าถ้าเอาเงินทั้งหมด เอาเงินที่มีอยู่ไปเที่ยว ก็ไม่รู้จะเอาเงินเอาแรงเรี่ยวแรงที่ไหนไปหาเงินมาไว้ที่เดิมอีก ก็ไม่กล้าเที่ยว เนี่ยครับ บนยอดตึกกลับไม่เหลืออะไรเลยนะครับ วันนี้ถ้าเราเหน็ดเหนื่อยกับเอ็มตาผมว่ามันมีความสุขคู่กับความสำเร็จไปในตัวนักธุรกิจหลายท่านครับได้ไปเที่ยวระหว่างการทำงานได้ไปเจอผู้คนอย่างคุณน้ำผึ้งพูดเมื่อกี้ มันเป็นความสุขที่เราทำเนื้องานไปมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะได้ช่วยเหลือผู้คนอ่ะในนี้มันก็มีความสุขไปกับหน้าที่การงานแล้วอ่ะแต่ถามว่าความรู้สึกต่างๆเหล่านี้มันมีมาตั้งแต่วันแรกไหมไม่ครับ มันไม่ได้มีมาตั้งแต่วันแรกนะครับ มันค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆเกิดขึ้น ผมว่านะครับ เราลองนะครับ กลับมาทบทวนนะครับนี่ครับที่ผมเล่าไปมันคือความสำเร็จที่ว่างเปล่ามันเป็นเรื่องเล่า ที่เราบางครั้งอะถ้าเราไม่เชื่อแน่นอนแหละสิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับเราก็ต้อง พิสูจน์ด้วยตัวของเราเอง แต่ผมอยากให้เราพิสูจน์ด้วยความคิดที่ว่า เป็นคนที่มีเหตุมีผลมากพอ เราลองไปดูครับรุ่นพี่ของเราที่ทำงาน นะครับวันนี้ผมออกมาทำธุรกิจเครือข่าย มาทำธุรกิจเอ็มตาไปเที่ยวมาแล้วมากกว่าเกือบจะสิบประเทศอยู่แล้ว นะครับกลับไปมองเพื่อนๆของผมที่อยู่ในอยู่ในที่ทำงาน แน่นอนแหละครับเขามีเงินเดือนเขามีความสุขของเขาอยู่แต่สิ่งที่เราเทียบและเรามองเห็นภาพก็คือเรามีความสุขที่มากกว่า เรามีองค์กรเรามีทีมเรามีความสำเร็จที่ไปเที่ยวต่างประเทศ นะครับ เหตุที่ล้มเหลวครับ มันมาจากอะไรครับเขาบอกว่าถ้าเรากลับไปทบทวนจริงๆอะครับ เหตุอะที่มันนำมาสู่ผลที่มันล้มเหลวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่สองส่วนนั่นคือตัวเราเองกับคนอื่น นะครับ ถามว่าถ้าการที่เรา ทบทวนนะครับ บางทีการชี้เหตุที่มันไม่ดีครับ ไปที่คนอื่นอะมันเป็นเรื่องง่ายไหมครับ ความล้มเหลวของเราอะถ้าเราบอกว่ามันเป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะคนนี้มันง่ายไหมครับ มันง่ายกว่านะครับนะครับ การที่เราจะชี้ครับ มาที่ตัวเองมันเป็นเรื่องยาก มันน้อยคนนะครับ ที่จะออกมายอมรับความจริงเรื่องนี้ นะครับ เพราะว่าเราอาจโทษครับพ่อแม่ได้ครับในวันที่เราเกิดมาแล้วเราจนครับ เพราะอะไรครับพ่อแม่เราอาจจะไม่สร้าง พ่อแม่เราอาจจะมีความ ขยันน้อยอดทนน้อย เราเกิดมาเราก็เลยจน นะครับแต่ครับ ในวันที่ เราตายครับ ถ้าเรายังจนนะครับถามว่าเราโทษใครได้ไหมครับ เราโทษใครไม่ได้นะครับ เราจะโทษใครอะครับ แล้วลูกเราจะโทษเราไหมครับ ครับเขาบอกว่าคนที่มีพลังความกล้าครับ และมีหัวใจเข้มแข็งพอเท่านั้นนะครับ ที่จะยอมรับความจริงได้นะครับ ใครที่ยอมรับนะครับ และยอมมองกลับมาเพื่อแก้ไขครับ คือคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้ เรากลับไปยอมรับนะครับ กลับไปมองก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่ผ่านมาน่ะ อะไรก็ตามที่เราทำอะครับ มันคือเหตุของผลณปัจจุบัน ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่จะเกิดในอนาคต เราต้องทำอะไรครับ เราต้องเปลี่ยนเหตุมันณตอนนี้นะครับ คนที่แยกออกครับ สามารถแยกแยะออกนะครับ คนที่เรียนรู้ได้ครับ คนที่ยอมรับความจริงเป็นครับ คนที่ปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาครับ เพราะเราต้องปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีทางนะครับ ที่เราจะทำให้อนาคตของเราเนี่ยให้มันสวยงามให้มันเพอร์เฟกต์โดยการอะไรครับ โดยการเรียนรู้แค่ครั้งเดียว โดยการปรับปรุงแก้ไขแค่ครั้งเดียวนะครับ มันต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง มันต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องมีมุมมองความคิดที่เราสามารถแยกแยะได้และยอมรับเป็นครับนะครับ ดูนะครับ ข้อคิดจากนกอินทรีนะครับ วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องเล่าเรื่องนี้ เพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะที่มันจะผ่านเข้ามาในชีวิตของคนเราอ่ะ จนมันไปสู่ความสำเร็จได้อ่ะ มันจะมีกระบวนการของมันนะครับ ข้อคิดจากนกอินทรีครับ พอพ่อแม่พ่อแม่นกอินทรีเนี่ย พอจะวางไข่นะครับ พ่อแม่นกอาจจะช่วยกันทำรังครับ เอาแผ่นหินนะครับ แผ่นใหญ่ๆต้นไม้ใบไม้มาวางครับ ในต้นไม้สูงครับ เพื่อให้ปลอดภัยครับ ชั้นแรกว่าเอากิ่งไม้มาวางครับ เอาหินเอาขวากหนามมา มาวางไว้นะครับ เอาใบไม้มาวาง แล้วก็สุดท้ายมันก็จะเอาขนออกมานุ่มๆเนี่ยรองไว้นะครับ ก็ฟักไข่นะครับ ตัวออกมาเป็นตัวเล็กๆนะครับ มันจะไปหาอาหารนะครับ มาให้ลูกกิน ให้ลูกอิ่มท้อง มันดูนะว่าลูกของมันพอจะแข็งแรงไหม พอลูกมันพอจะแข็งแรงแล้วเนี่ย มันก็จะเอาขนครับ ชั้นบนสุดเนี่ยออกกันจนหมดนะครับ ทำให้ลูกนกรู้สึกว่าเมื่อมันเจอใบไม้แล้วเนี่ย ทำไมมันแข็งยัง มันไม่นุ่มเหมือนขนนกที่เคยอยู่ หลายวันต่อมาครับ มันค่อยๆครับ รื้อใบไม้ออก หรือกิ่งไม้ออก หรือใบไม้ออกครับ ให้เจอแต่กิ่งไม้กับขวากหนามครับ ทำให้นกรู้สึกตัว ลูกนกเนี่ยรู้สึกตัวว่ามันมีขวากหนามที่แหลมคมอยู่นะ ทิ่มตัวตลอดเวลานะ ทุกครั้งที่พลิกตัวต้องค่อยๆครับ ต้องระมัดระวังครับ นะครับ หลังจากนั้นครับ แม่มันก็ค่อยๆรื้อหนามออกครับ จนหมดครับทำให้นกรู้สึกตัวว่า ต้องยืนอยู่บนกิ่งไม้ ต้องทรงตัวดีๆครับ ไม่อย่างนั้นจะตกลงพื้นดินได้ แม่นกครับ ได้ฝึกความอดทนทุกอย่างให้นกได้สัมผัสแล้วครับ แม่นกก็จะรื้อแผ่นหินทั้งหมดทิ้งครับ เหลือแต่กิ่งไม้ไม่สามารถอยู่เป็นรังได้อีกต่อไปแล้ว แม่นกจะจับลูกนกครับ บินขึ้นไปที่สูงมากๆครับ แล้วปล่อยลูกนกลงมาครับ ปล่อยให้ลอยแล้วลิ้วลงมาเลยครับ ให้ลอยเคว้งลงมาเลย ก็จะฝึกให้ลูกนกกางปีกบินครับ แต่ลูกนกทำไมครับ ใหม่ๆก็กางปีกไม่ได้หรอก แม่นกอินทรีครับ ก็จะลงมาช้อนเอาครับ ข้างล่างครับ แล้วก็กลับขึ้นไปปล่อยครับ จนลูกนกอินทรีเนี่ย ค่อยๆครับ ค่อยๆฝึกบิน ฝึกบิน แล้วก็บินได้ พ่อแม่นกอินทรีครับ สอนให้ลูกแข็งแกร่งครับ ให้โดดเดี่ยวเป็น ให้เข้มแข็งเป็นครับ ให้กล้าหาญครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเราก็เหมือนกัน เราต้องเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติให้ได้ สอนให้ลูกของมันเองอ่ะ มันจะสอนให้ลูกมันช่วยตัวเองให้ได้ เข้มแข็งอดทนรู้จักหากิน เพราะโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามเสมอนะครับ มันมีธรรมชาติอีกหลายอย่างที่ลูกอ่ะต้องไปเจอ ต้องไปเผชิญนะครับ ในวันที่ลูกขาดพ่อขาดแม่ ลูกจะอยู่ได้ยังไงครับ ในธุรกิจนี้ก็เหมือนกัน เราเนี่ยนะผู้นำอ่ะ ถ้าเราได้อยู่ในระบบมากพออ่ะนะครับ เราสร้างองค์กรอยู่ในระบบ เราจะรู้เลยครับว่าวันเนี้ยเราจะอยู่ในฐานะลูกนกหรือแม่นก ลูกนก ถ้าเราเป็นลูกนก เราก็พึงพึงรู้เลยว่า มันจะไม่มีความสุขสบายตลอด ไม่มีใครสร้างให้เราสุขสบายได้ตลอดในธุรกิจนี้นะครับ เพราะว่าอะไรไหมครับ ถ้าเราอยู่บนสุขความสุขสบาย เราก็จะไม่เข้มแข็ง เราก็จะเป็นลูกที่อ่อนแอครับ เราจะเป็นลูกนกอินทรีที่อ่อนแอที่ดูแลตัวเองไม่ได้ การที่เราดูแลตัวเองไม่ได้ มันก็ไม่ต่างอะไรจากเป็นเหยื่อให้กับพวกงู พวกอะไรในอนาคต วันหนึ่งเราก็ต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำที่สามารถดูแลองค์กรของเราได้ เป็นพ่อแม่นกอินทรีที่จะเลี้ยงลูกนกอินทรีต่อไปได้ การที่เราเป็นพ่อแม่นกอินทรีครับ เราก็ต้องมีกระบวนการในการดูแลลูกครับ ให้ลูกเราแข็งแกร่งได้ การที่เราพูดเราบอกมันง่ายนะครับ เหมือนที่ปู่เจพูดในช่วงแรกอะครับว่าทำไมอะในธุรกิจเนี้ยเราต้องใช้รอบประชุมด้วย ทำไมเราไม่สร้างอยู่ในบ้านของเราคนเดียวล่ะครับ จริงๆมันก็เปรียบเสมือนเราสร้างลูกเราในชีวิตจริงอะเนาะ นะครับทำไมเราต้องส่งไปโรงเรียนด้วยอ่ะ เราก็รู้นะเราก็โตได้นะเราก็สอนพอจะสอนลูกเราได้นะทุกวิชาเราก็พอจะมีความรู้ทำไมเราไม่สอนลูกเราอยู่บ้านล่ะครับ แต่จริงๆยุคสมัยเนี้ยเขาเริ่มมีอะไรนะ มีโฮมสคูลเหรอครับที่ว่าเรียนอยู่บ้านพ่อแม่สอนแล้วก็ไปสอบอย่างเดียวมันก็เริ่มมีแล้วนะนะครับแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ โลกใบนี้มันมีสังคมอีกกว้างใหญ่อยู่มากเลย ที่ตะแม้กระทั่งตัวเราเองอ่ะก็ต้องเผชิญหน้าตัวเราเองก็ต้องต่อสู้ ถ้าเราไม่ให้ลูกเราไปเจอกับสังคมภายนอกอะครับ แล้วลูกเราจะต่อสู้ได้ยังไงลูกเราจะอยู่ได้ยังไง นะครับ วันนี้เขาบอกว่าถ้าเราหมั่นสร้างครับเหตุที่ชัดนะครับในทุกขณะครับแล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่าครับ ผลที่ใช่นะมันอยู่ไม่ไกล เอาจริงๆนะครับ ผลลัพธ์จากธุรกิจเอ็มตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นความสวยความงาม ไม่ว่าว่าจะเป็นรูปร่างที่สวยเพรียว นะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมที่ดี อย่างครับ คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วอ่ะ มันอยู่ที่นี่ แต่เราใช้อะไรมองแค่นั้นเอง บางทีเรามองแค่สายตาแล้วเป็นสายตาที่ อะไรนะครับมาจับผิดอยู่ตลอดเวลามันก็อาจจะไม่เจอก็ได้ แต่ถ้าลองเปิดใจให้โล่งลองมองมันด้วยใจสัมผัสมันด้วยใจ สัมผัสมันด้วยความรู้สึกลึกๆของเราภายในใจอ่ะเราจะเห็นเลยว่าสังคมที่นี่อ่ะครับ มันเป็นสังคมแห่งการให้ สังคมแห่งการแบ่งปัน เราอ่ะต้องเปลี่ยนตัวเราครับ ลองเปลี่ยนตัวเรามาเป็นผู้ให้ดูดิครับ มอบความรู้มอบความรู้สึกดีๆให้กับห้องประชุมดูดิครับ ลองมาแชร์มาแบ่งปันครับ ถ้าวันนี้ครับเรารู้ว่าทำไมเราต้องทำอะครับ แล้วก็เราทำมันไปทำไมอะครับ เชื่อครับว่า เราอ่ะจะตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่าง เพราะเรารู้ว่าผลลัพธ์ที่ทำอ่ะ มันไม่ใช่ทำเพื่อตัวเราคนเดียว เหมือนคุณน้ำผึ้งบอกอ่ะ พอเข้ามาเรียนรู้อ่ะตอนแรกๆมันเหมือนกับเรียนรู้เพื่อตัวเองอ่ะเราก็มีความตั้งใจไม่มากเอาจริงผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ พอเราตั้งใจจะทำอะไรเพื่อตัวเองบางทีมันไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่ แต่ในวันที่เรามีองค์กรอ่ะมันเหมือนในชีวิตจริงของเรามีลูกแล้วอ่ะนะครับลูกในทางธุรกิจกับลูกในทางชีวิตจริงอ่ะมันเหมือนเหมือนกันเลยนะพอเรามีลูกในชีวิตจริงเรารู้สึกว่าเราท้อไม่ได้อ่ะ นะครับลูกเราจะอยู่เราลูกเราจะกินยังไงอ่ะนะครับในทางธุรกิจก็เหมือนกันอ่ะเราจะเรียนรู้แบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเราจะทำแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วอ่ะเราต้องสอบสวมหัวใจสิงห์ครับสวมหัวใจผู้นำอ่ะผู้นำอ่ะสวมหัวใจของผู้ที่เสียสละอ่ะนะครับที่ทำให้องค์กรเราเติบโตอ่ะนะครับเนี่ยครับ ถ้าเหตุมันชัดครับ ผลมันก็จะใช่ครับ ถ้าใจเรามันชัดครับ ผลลัพธ์มันก็จะใช่ครับ ถ้าเราลงมือทำด้วยความชัดครับ ผลลัพธ์มันก็จะโคตรใช่ครับ เติบโตครับ และสุขสำเร็จไปด้วยกันครับ เชื่อครับว่าเอ็มตาเป็นธุรกิจที่ดีครับ แต่จะดีไปกว่านั้นครับ ถ้าเราสวมหัวใจของคนดีคนหนึ่ง แล้วสร้างองค์กรด้วยความดีครับ และประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ เจอกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ
แกะดำก็ชิวๆมันก็แค่ขำๆ Diamond Star เป็นได้ดังฝันแค่เริ่มต้นเท่านั้นฟ้าไม่ไกล
Welcome to the M Star, M Star. Welcome to the M Star, M Star. แกะดำจะมารวมกันแกะดาวให้สุขสกาวพลางพลาวทั่วนภา Welcome to the Diamond, Diamond Star.